พันตำรวจเอกเสรีเศรษฐกรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรมาบตาพุดครับ
สถานีตำรวจภูธรมาบตาพุดจำนวน41นาย มาเพื่อรับการตรวจ
ข้อที่2ก็ได้มีการปรับปรุงสถานที่ให้มันดูดีใจนะครับ และก็สามารถที่จะควบคุมกิจกรรมได้ดีเช่นเดียวกัน ขอชื่นชมนะครับแต่ว่าตามนั้นอาจจะมีรางวัลอื่นๆตามมาต่างๆนะครับ ซึ่งได้ในการที่จะบรรเทาความร้อนประชาชนได้ขอให้ยึดหลักว่าเรา เป็นของประชาชนนะครับ
สภาวะที่
ขาดแคลน
ขาดแคลน เนี่ยทำได้
มันได้ตัวผู้นำสร้างผู้นำ
ภาวะที่ขาดแคลน ผู้นำหน่วย
พวกเราเกิดว่าติดของอย่างเดียวเนี่ยมัน จะไปดูงานอะไรครับ
เห็นว่าเอ๊ะโรงพักเนี่ยมันจะต้องเอามารวมมาอยู่ นี่ห้องสื่อสารนี่บางทีรู้สึกจะครบถ้วนสมบูรณ์มากกว่าโรงพัก
ไม่ฮะเราที่ ขนาดผมออกมาก่อนนะฮะ ที่บอกว่า ให้ไปเลือกงาน
และก็นโยบายของผมที่ได้ให้ไว้ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ นะครับว่า ต้อง แก้ไขปัญหาเร่งด่วนนะครับ โดยตล.ได้งบประมาณมาที่นี่ประมาณ 300,000 บาทนะครับ สิ่งสำคัญคือเราได้ให้ทางผู้นำหน่วยเนี่ยคือเสรีเขาเป็นผู้นำหน่วยมาจัดระบบงาน ในการจัดระบบงานนี้คือหลักการอยู่ 5 ตัวที่เราดำเนินการคือ 1ต้องจัดระบบสถานที่ทำงานให้สามารถทำงานได้ คือที่ทำงานของสถานีและกำลังส่วนใหญ่ที่นี่นะครับ 2มีการระบบการรับแจ้งคือเป็นระบบที่ หนึ่งเดียวนะครับเช่น เสมียนเปรียบเทียบนะครับพนักงานสอบสวน นะครับ แล้วก็เป็นคดีอยู่ด้วยกันนะครับระบบแจ้ง อันนี้พนักงานสอบสวนอยู่เพื่อให้สะดวกของประชาชนนะครับ ประการที่3ให้มีสูยุอยู่ที่นี่นะครับ และประการที่4มีที่ควบคุมผู้ต้องหานะครับ และก็ อันนี้เป็นหลักการที่สำคัญคือเป็นโรงพักนะครับ มันประกอบด้วยผู้บัญชาระบบรับแจ้งศูนย์วิทยุห้องขังและกำลังส่วนใหญ่นะครับ และประการต่อไปเราจะดูว่า ในระบบนี้เนี่ยทางผู้นำหน่วยต้องมีการพัฒนาปรับปรุงด้วยนะครับ ให้ดูดีนะครับ ดูดีก็มีการเปลี่ยนระบบงานให้ดูดีนะครับ ประการต่อไปจะดูว่า ในการปฏิบัติงานนั้นสามารถควบคุมกิจกรรมได้ดีไหมนะครับ ได้ดีไหมได้ดีเหมือนเดิมไหมนะครับ และประการที่ 4 จะดูว่าขวัญแรงใจตำรวจเนี่ยเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายคือประชาชนยอมรับไหม ซึ่งโรงพักแห่งนี้ได้รับการประเมินผลเป็นหนึ่งของภาค 2